พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED Chapter sixteen.
เอาใจคนชอบของทอดนะครับด้วยซอสพริกเผาเมโยแมงดา วันนี้จะมาทำเสิร์ฟคู่กับ Tater Tots หรือว่ามันฝรั่งทอดกรอบที่เนื้อด้านในนั้นนุ่มฟูเบานะครับเหมาะจะทำเป็นเมนูที่เอาไว้เสิร์ฟเป็นของว่างหรือว่าเมนูที่เสิร์ฟในงานปาร์ตี้ก็ได้ครับ นี่ผมใช้เป็นมันฝรั่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกออกก่อนใครที่ทำปริมาณมากๆนะครับอาจจะปอกแล้วก็แช่น้ำเปล่าเอาไว้ก่อนมันฝรั่งจะได้ไม่ดำนะครับ เวลาต้มนะครับเริ่มจากน้ำอุณหภูมิห้องเสมอนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันฝรั่งจะสุกไม่ทั่วกันทั้งลูกตรงนี้เราใช้เวลาต้มประมาณสิบนาทีนะครับไซส์ขนาดนี้แค่ให้พอสุกนะครับเดี๋ยวเราเอามีดหรือว่าส้อมจิ้มไปเนี่ยต้องไม่มีแรงต้านนะครับในระหว่างนี้นะครับเราก็จะมาทำตัวซอสพริกเผาเมโยแมงดารอกันเลยนะครับส่วนประกอบง่ายมากๆใช้เป็นมายองเนสนะครับผมเลือกใช้มายองเนสแบบไม่หวานนะครับเพราะว่าเราจะใช้ความหวานจากตัวน้ำพริกเผาแต่ว่าถ้าใครชอบหวานๆสามารถใช้มายองเนสธรรมดาได้จากนั้นเราก็จะผสมน้ำพริกเผาลงไปครับแล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวนะครับด้วยน้ำส้มสายชูคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่เป็นกลิ่นแมงดานะครับนี่ใช้เป็นกลิ่นแมงดาของแม่พลอยนะครับตรงนี้จะเป็นกลิ่นแมงดาสำเร็จรูปลักษณะจะเป็นขวดเล็กๆแบบนี้นะครับข้อดีก็คือเราสามารถกำหนดได้นะครับอยากได้กลิ่นมากน้อยแค่ไหนนะครับบางคนเวลาจะทำเป็นน้ำพริกแมงดาหรือทำเป็นซอสแบบนี้อาจจะรู้สึกกลัวนะครับหรือว่าไม่สบายใจในการที่จะต้องไปซื้อแมงดาจริงๆมาใช้นะครับก็สามารถใช้อันนี้ทดแทนได้ตรงนี้ใช้ไม่เยอะนะครับประมาณแค่สองหยดก็เพียงพอแล้วกลิ่นแมงดาของแม่พลอยนะครับมีกลิ่นที่หอมนะครับชัดเจนมากเรามักจะเห็นเขาใช้กันตามร้านที่ขายน้ำพริกนะครับทำให้ได้น้ำพริกที่มีกลิ่นแมงดาชัดเจนเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงปนเปื้อนนะครับกับสิ่งที่จะติดมากับแมงดา เนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักตรงนี้เอาไว้ก่อนแล้วเราจะไปทำตัว Tater Tots กันต่อครับอ่าโอเคนะครับตัวมันฝรั่งของเรานั้นนิ่มดีแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เละเกินไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะขูดไม่ได้ตอนนี้ผมปิดแก๊สเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอามันฝรั่งออกมาพักให้หายร้อนก่อน ตอนนี้มันฝรั่งก็ไม่ร้อนจัดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัว box grater หรือว่าที่ขูดชีสนะครับใช้เป็นรูใหญ่สุดเลยนะครับเรามาขูดเป็นเส้นๆนะครับเวลาขูดก็ระวังมือนิดนึงนะครับ ผมจะมาซับน้ำส่วนเกินออกนะครับตรงนี้ถ้าเราไม่รีบอะไรนะครับเราสามารถวางผึ่งเอาไว้ก่อนได้เพราะว่าถ้ามีน้ำส่วนเกินลงเหลืออยู่เยอะนะครับจะทำให้การปั้นก้อนนั้นยากนะครับ ตอนนี้ผมก็สับพาสลีย์เตรียมเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันเล็กน้อยด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะครับ ปรุงแค่ให้พอมีรสชาตินะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปใช้เสิร์ฟคู่กับซอสพริกเผาเมโยแมงดาของเรากัน แล้วก็พาสลีย์สับ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ครับเราก็จะปั้นให้เป็นลักษณะเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับเราก็จะนำไปทอดในน้ำมันนะครับอุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะครับขั้นตอนนี้เราสามารถทำเตรียมไว้ได้ก่อนนะครับบางคนอาจจะนำตรงนี้ไปแช่ช่องฟรีซก่อนสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วก็นำมาทอดได้เหมือนกัน โอเคตอนนี้ตัว Tater Tots ของเรานะครับสีเข้มดีแล้วนะครับผิวกรอบก็ตักขึ้นมาพักบนตะแกรงได้เลยใครที่อยากปรุงรสนะครับให้โรยเกลือในช่วงนี้นะครับเหมือนมันฝรั่งทั่วๆไปนะครับก็จะทำให้เกลือเนี่ยเกาะติดอยู่กับตัว Tater Tots ได้ดีมากขึ้นเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซอสตัวนี้เนี่ยหอมกลิ่นแมงดามากๆนะครับรสชาติดีเข้ากับของทอดได้ทุกชนิดเลยนะครับทำง่ายแถมอร่อยอีกด้วยลองทำดูนะครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ